คุณพ่อแม่บอกว่าร้านนี้อร่อยเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ชื่อร้านอาเดนเต้นะคะ เลยค่ะพ่อ <laughs> plan ลดน้ำหนักใน week นี้เพื่อไปทะเลก็ไม่ได้ต้องลดแล้ว มีแต่คนชมแม่สวยมากนะหลังๆเนี่ย แต่งตัวหล่อทุกวัน แต่งตัวเหมือนพ่อ ยิ้มแฉ่งหน่อยแล้ว เชียร์สุดฤทธิ์สุดเดช ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเรามากินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งมาไกลมากแถวสุขาภิบาลอะไรสักอย่างนะคะ คุณพ่อแม่บอกว่าร้านนี้อร่อยเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ชื่อร้านอาเดนเต้นะคะ เดี๋ยวครับถ่ายให้ดูว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้าง มากินแบบกรุบกริบจุบจีบ ไปเลยค่ะ วันนี้ฉันจะแต่งหน้าแบบแปลกๆหน่อยเพราะว่าฉันขี้เกียจจ้าอาเดนเต้ไปค่ะ นี่ค่ะให้ดูเมนูนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ cold pasta อันนี้เป็นเมนู signature นะคะ IKEA calamari นะคะ al dente pizza angel hair ซึ่งเมื่อกี้แท็บสั่งอันนี้ไปทุกคนสปาเกตตี้วากิวนะคะสปาเกตตี้ al dente ก็น่ากิน แล้วนี่มีสปาก็น่ากินไกลมากบ้านอยู่เอกมัยมานั่งฟังเพลงตรงนี้งงมากพ่อบอกว่าเย็นๆเนี่ยให้มานั่งกิน ชิลนั่งจิบอยู่แถวนี้นะบอกว่าบ้านอยู่แถวเอกมัยให้มานั่งจิบแถวสุขาภิบาล วันนี้จะแต่งตัวแต่งหน้าแปลกนะคะเพราะว่าแค่ทารองพื้นแล้วก็ทาปากเลยปัดแก้มตอนแรกจะไม่แต่งด้วย มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น olive oil กับ balsamic นะคะ
ฮัลโหลเบิ้ม
นี่ ขนมปัง
ไม่มีแค่ต้องที่เขาส่งนี่มาที่ไหนเดี๋ยวเขาต้องส่ง
อันนี้นะคะจะเป็น Parma ham กับเมลอน วันนี้จะเป็น vlog ง่ายๆ สบายๆเดี๋ยวพาไปเล่นกับหลานด้วย แล้วตอนเย็นเดี๋ยวจะอัดถึงตอนเย็นเลยนะคะ อันนี้เป็น one day vlog กินเที่ยว
แต่ร้านนี้แนะนำเลยนะแล้วนะ
แม่ชอบร้านนี้มาก
ร้านเป็นพาสต้า
มากินกี่รอบที่บอกว่าแนะนำเนี่ย
พิซซ่า ครั้งเดียวแต่กินเกือบทุกอย่าง
กินหนึ่งคำก่อน
นี่เรียกว่า al dente พิซซ่า
อันเดนเต้เป็นน่ากินมาก เลยค่ะพ่อ <laughs> plan ลดน้ำหนักใน week นี้เพื่อไปทะเลก็ไม่ได้ต้องลดแล้ว ข้างในเป็นเห็ดแล้วก็ชีสแล้วก็แฮม
เขาใส่
ยุ่งมาก
เพราะว่ามันแปลกครับอาจจะไม่ชอบพิซซ่าที่ใส่เห็ดก็ไม่รู้
อืม
พ่อสั่งเป็นพาสต้าอะไรนะฮะ
อาราเบต้า
อาราเบียต้าของแท็บเป็นพาสต้าเนื้อวากิวเขาไม่ได้กินเนื้อนานมาก มีแต่คนชมแม่สวยมากนะหลังๆเนี่ยเพิ่งไปทำมอร์เฟียสมา ชิมก่อนเอาแบบยังไม่ใส่เกลืออะไรทั้งสิ้นนะพริกไทย อ๋อ
อร่อยไหมเส้นดีอ่ะ
แทบชอบกินอาหารอิตาเลียนแต่แบบกินแบบเค็มสมมติตอนที่ไปอิตาลีใช่ไหมโอ้ก็อาหารอิตาเลียนมันจะไม่ค่อยเค็มเขาจะทำรสชาติกลางๆเพราะคนชอบใส่เพิ่มแต่ว่าถ้าไปร้านโอ๊กอะวาก้าบาร์แอนด์กริล
นี่ละเอียด
โอ๊กก็คือทำแบบ
พอดี
พอดี พ่อบอกว่าพ่อกินกุ้งกระเทียมมิชลินได้มิชลินสตาร์ พ่อบอกไม่อร่อยเลยเป็นมิชลินสตาร์ที่แบบชาวบ้านที่ได้
ร้านเป็นแบบร้านแบบเก่ามากเขาอยู่มา30
สปาเกตตี้ อาราเบต้านะฮะลองชิม เพราะว่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเลย
ต้องถูกมา
ให้ดู ฉ่ำมากเย็นนี้ไปงานแต่งเพื่อนต้องแต่งชุดอย่างสวย
จริงนะครับ
ที่ไม่แต่งหน้าตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมพ่อ ตอนเย็นก็ต้องแต่งหน้าก็เลยขี้เกียจแต่งทารองพื้นแม่บอกให้แต่งหน่อย ทารองพื้นทาปาก อิ่มมากนะคะร้านนี้
ไอ้ลูกก็เพิ่งทักนี่แหละ
บอกพ่อไม่อยากกินขนมเลยพ่อชอบถามซ้ำว่าแน่ใจแน่ใจแน่ใจสิถ้าไม่แน่ใจก็คงไม่บอกร้านนี้นะคะจะอยู่แถวสุขาภิบาล2นะคะชื่อร้านอาเดนเต้นะคะแท็บ
ใช่
กาแฟเย็นแบบเบเบ
ใส่ ไว้ให้แล้วนะตรงนี้ใครที่อยากมากินก็ลองมากินได้นะคะอ่ะแม่จะแชร์เรื่องมอร์เฟียสใช่ไหมอ่ะ ว่า แม่จะแชร์เรื่องมอร์เฟียสอะแชร์
ว่า โอเคไปทำ Morpheus มา Morpheus มันก็มีหลายแบบอะค่ะ คราวเนี้ยทำ Morpheus มาเนี่ย มันก็ไม่บวมมาก แล้วก็ไม่แดงมาก คือมันอยู่ที่พลังงานและหัวเข็มนะ คราวก่อนเนี่ยไปทำที่ Medivine ก็เขาเรียกว่า Morpheus Bus ซึ่งปล่อยพลังงานแรงมาก ต้องยอมรับนะคะว่าเจ็บ แต่เขาก็จะมีทางเลือกให้เราก็คือ เราสามารถที่จะกินยานอนหลับก็ได้ หรือว่าฉีดยานอนหลับก็ได้ ดิฉันก็ได้ ทานยานอนหลับนะคะ แต่ว่าเจ็บมากเพราะยังไม่หลับเขาก็เอาเข้าไปแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่ายังไงเนี่ยก็บอกเขาว่ารอแป๊บนะคะ ขอให้ใกล้ๆหลับก่อน แล้วค่อยเข้า ก็จะไม่เจ็บอะค่ะ ก็โอเค Morpheus Bus บวมมาก หน้าแดงมาก เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะ หน้าไม่ได้เลย <laughs> ออกมา
แล้ว
แล้วก็ต้องอยู่บ้านหลายวัน
ที่แม่ไปทำล่าสุดนี้เขาเรียกมอร์เฟียสอะไร
เป็น Morpheus อะค่ะของ SLC ซึ่งก็โอเคนะ ก็รู้สึกว่ายกกระชับ ยกกระชับ แต่ว่าอาจจะพลังงานอาจจะปล่อยไม่ได้ลึกเท่าของ Morpheus Bus อันนี้ก็น่าไปอ่านเองนะคะ เพราะว่า SLC เขาก็ไม่ได้บอก คือเราก็ไม่ต้องเก็บหน้านาน หมายถึงว่าเราจึงสามารถไปไหนมาไหนไม่อายใครได้อย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าน่าจะเป็น Morpheus Prime ซึ่งอาจจะตื้นกว่า แต่ว่าก็ปล่อยพลังงานได้ดีเหมือนกัน ก็โอเคก็ recommend 2ที่นะคะ แล้วแต่ใครจะเลือกตามความทนการเจ็บปวด หรือว่าการอยากให้ตึงอะไรเงี้ย
ไม่เลย
Morpheus ที่ทำที่ Medivine เนี่ยเป็น Morpheus ที่สามารถละลายไขมันได้ส่วนหนึ่ง ถ้าหน้ามีไขมันเยอะๆเนี่ยก็แนะนำที่โน่นนะคะแต่ว่าถ้า
ก็เลย
Morpheus ทั่วไปที่แบบอาการไม่สาหัสมากเนี่ยก็จะแนะนำที่ทำ
เปลี่ยนใจไหมจะได้ออกมากินไหมแล้วเจ้าตัวเล็กกินหรือยัง
Morpheus Prime ก็ดีกว่าค่ะ
อะไรนะคะ
มีหลายที่ค่ะที่ทำ Morpheus Prime โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะออกจาก นี่แหละเพราะ
วันนี้เป็นวันที่2นะคะที่ทำวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้ยฝาก
โอเค น่าใช้ได้แล้วเนอะ ทาแป้งได้แล้วด้วย แต่ว่าถ้าแต่งหน้าเต็มที่ทารองพื้นก็ต้อง7วันค่ะ โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
อ้อ
แม่แล้วมอร์เฟียสอะช่วยเรื่องอะไร
<laughs> ลืมบอกไป Morpheus เนี่ยก็จะช่วยเรื่องยกกระชับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบหัวมันจะเป็นเข็มนะคะ เข็มแบบเยอะๆเลยอะที่ปักลงไปในหน้า แล้วก็ปล่อยพลังงานลงไปให้ถึงชั้น SMAS มันจะทำให้เราหน้ากระชับตึง Morpheus Bus เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยละลายไขมันด้วย Morpheus Prime เนี่ยน่าจะไม่ได้มีส่วนช่วยในการละลายไขมัน แต่จะทำให้หน้ากระชับตึง เพราะมันเข้าถึงชั้น SMAS ทั้งคู่ค่ะ มันจะตื้นกว่านิดนึงสำหรับ Morpheus Prime แต่ว่าน่าใช้การได้เร็วค่ะ
โอเค
แล้วก็ไม่สาหัสมาก เดี๋ยวแปะรูปให้ดู
มีแปะรูปให้ดูด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเยี่ยมน้องเกลนกันนะคะที่บ้าน แต่งตัวหล่อทุกวันแต่งตัวเหมือนพ่อ <laughs> เนียบมาก เต้นเต้นเต้น ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ยิ้มแฉ่ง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 ทำไงลูก
โอ้โหแต่พี่ของแน่นเอียดเลย
ยิ้มแฉ่งหน่อยแล้ว
ครับไม่แย่แล้วได้ละได้ละ ดูขาดูขา
ดาวเต้นดาวเต้น Walk away walk away เชียร์สุดฤทธิ์สุดเดช
แล้วดูที่คุณปู่
เปลี่ยนชุดมาก็ชุดหล่ออีกแล้วทุกชุดเลยไม่มีชุดอยู่บ้านเลยหรือไง
บิ๊กบิ๊ก
ไหนทำเนี่ย
นี่ดู ทำได้ด้วยนะ
มอง ดูเดี๋ยวโดนปากเดี๋ยวโดนป๊าป๊าด่า กลัว
เมื่อกี้ทำด้วยนะทำไม่ได้